สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ pixelmon neocraft แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างไปเที่ยวกันมาสนุกหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 คำสั่งใน neocraft เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ควรรู้นะครับสำหรับคำสั่งแรกนะครับคือคำสั่ง pwiki นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า Pokemon Wiki นะครับวิธีการใช้คำสั่งก็คือการพิมพ์ทับ p ก็เขียนคำว่า wiki นะครับตามด้วยชื่อโปเกมอนที่เราต้องการจะ search ดูนะครับเช่นผมต้องการที่จะหามิวทูนะครับผมก็จะ search คำว่า pwiki มิวนะครับเอ้ยมิวสิไม่ใช่มิวทูนี่ครับมันก็จะขึ้นว่ามิวอย่างนี้นะครับคำสั่ง pwiki เนี่ยเหมือนประมาณว่าใช้สำหรับในการดูนะครับว่าโอกาสในการเกิดของโปเกมอนตัวนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันก็จะบอกนะครับว่าไอมิวเนี่ยมันมีโอกาสเกิดที่ biome jungle M ในโอกาสแค่ 0.04%นะครับแล้วก็จะบอกว่าเกิดในช่วงเวลาไหนก็คือช่วงเวลาเช้านะครับนี่ครับเป็น spawn time คือ day ประมาณนี้นะครับแล้วก็ spawn location land เนี่ยหมายถึงเกิดที่พื้นดินนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดที่อากาศมันจะเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับซึ่งโอกาสจับเนี่ยก็จะมีแค่ 17%นะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะบอกหมดเลยให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาดูเอานะครับส่วนผมเนี่ยจะบอกแค่ประมาณเบื้องต้นนะครับสำหรับคำสั่งต่อไปนะครับก็คือคำสั่ง ivs evs นะครับคำสั่ง ivs evs เนี่ยคืออะไรคำสั่ง ivs เนี่ยคือ individual value นะครับมันคือค่าเปรียบเสมือนว่าเป็นค่าพรสวรรค์ของโปเกมอนตัวนั้นนะครับเช่นผมเขียนคำว่า ivs 1 1เนี่ยหมายถึงว่าสล็อตช่องที่1นะครับ โดยนับจากตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้นะครับ เช่นผมจะ search คำว่า IVS 1 ผมจะดูค่า IVS ของ Mewtwo ของผมนะครับ ผมก็เขียนว่า IVS 1 ประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นค่า IVS พวกนี้ขึ้นมา ค่า IVS พวกนี้เปรียบเสมือนค่าพลังพื้นฐานของโปเกมอนนะครับ ยิ่งค่า IVS สูงนะครับ โปเกมอนตัวนั้นก็จะเก่งมากขึ้นนะครับ มันเปรียบเสมือนค่าพื้นฐานนะครับ โดย IVS เนี่ยมันสามารถอัพได้นะครับ ผ่านการใช้ Poke Builder นะครับ ในคำสั่งของ Pixelmon ก็คือ Poke Builder ของ Neocraft นะครับ เป็นคำสั่งนี้นะครับ Poke Builder ซึ่งเมื่อกดมาเนี่ย มันสามารถเลือกโปเกมอนที่จะอัพ IVS ได้นะครับ แต่ว่าโปเกมอนที่เป็นเทพอะครับ หรือว่า Legendary Pokemon เนี่ย จะไม่สามารถอัพค่า IVS ได้นะครับ ต้องใช้ Silver Bottle Cap นะครับ กับ Gold Bottle Cap นะครับ ซึ่งก็คือ 2 อันนี้ Gold Bottle Cap นี่ครับ มันจะเป็นไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับ ใช้สำหรับในการอัพ IVS ของโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนตำนานนะครับ เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ NeoCraft นะครับ ซึ่งไอเทม 2 ชิ้นนี้หาได้จากการใช้ Super Rod นะครับ หรือว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยครับ อันนี้ครับ มันสามารถใช้ Super Rod เนี่ยตกที่ biome Ocean แล้วก็เอา Silver Bottle Cap กับ Gold Bottle Cap เนี่ยมาเพิ่มค่า IVS ของโปเกมอนได้นะครับ ซึ่งมันต่างกันยังไง Silver Bottle Cap เนี่ยมันจะเป็นการอัพค่า IVS นะครับ IVS เนี่ยต้องพูดก่อนนะครับว่ามันตันที่ 31 นะครับ ซึ่ง Silver Bottle Cap เนี่ยจะสามารถเลือกค่า IVS ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ให้อัพจากค่านั้นเนี่ย จากไม่ว่าจะเป็นค่าเท่าไหร่ก็ตาม หรือว่า IVS ของเราเนี่ยแค่ 1 มันจะอัพให้เราเป็นถึง 31 เลยนะครับ แต่ว่าสามารถเลือกได้แค่ค่าเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วน Gold Bottle Cap นะครับ เมื่อเรากดคลิกขวาใส่โปเกมอนนะครับ อันนี้ผม stat เต็มแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถกดได้ แต่ถ้ากดคลิกขวาใส่มันเนี่ยค่า IVS เนี่ยทุกช่องนะครับ จะเต็มเข้าไปที่ 31 ทันทีเลยนะครับ ปกติเนี่ย IVS ที่เพื่อนๆจับโปเกมอนมาเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ตัน 31 ทุกช่องนะครับ มันจะแบบบางค่าก็ไม่ถึง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยัดฝาเข้าไปเนี่ย ไอ้ทุกค่าเนี้ยมันจะกลายเป็น 31 หมดเลยนะครับ ถ้ายัด Golden Bottle Cap นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับค่า IVS นะครับ ต่อไปเป็นค่า EVS นะครับ ค่า EVS นี่คืออะไร ค่า EVS เนี่ยมันย่อมาจาก Effort Value นะครับ หรือเปรียบเสมือนอันเมื่อกี้ IVS เนี่ยเป็นค่าพรสวรรค์ของโปเกมอนใช่ไหมครับ แต่ว่า EVS เนี่ยมันคือค่าพรแสวงนะครับ ค่าพรแสวงคืออะไร เปรียบเสมือนว่าเป็นค่าที่เราเนี่ยสามารถฝึกให้โปเกมอนเราเนี่ยมันเก่งขึ้นในเฉพาะด้านนั้นๆได้นะครับ เช่นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ EVS ตามด้วย sloth ใช้คำสั่งเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ sloth นี่ก็คือตรงนี้แหละ เช่นผมดู EVS 1 ปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่า อันนี้เป็นค่าความสามารถเฉพาะด้านที่เราต้องการเพิ่ม status เฉพาะทางนั้นๆนะครับ เช่นค่า EVS ของ Mewtwo ของผมนะครับ ผมเน้นไปที่ Special Attack ก็คือ 252 แล้วก็ค่า Speed 252 แล้วก็ Special Defense เนี่ย ผมอัพไปเป็น 6 นะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งอัพค่า EVS ได้สูงสุดคือ 510 นะครับ แล้วก็ค่าแต่ละค่าที่ตันเนี่ย มันจะตันที่ 252 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ HP เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่น HP ให้สุด แล้วก็อัพได้เต็มที่แค่ 252 ซึ่งมันอัพยังไง วิธีการเพิ่ม EVS ของโปเกมอนนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดตัว U ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Poke Training นะครับสำหรับ Poke Training นะครับ Poke Training เนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทางเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยใช้สำหรับอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นนะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปตีโปเกมอนที่โลกโปเกมอนนะครับ ซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยเวลาเรากำจัดหรือตีใช่ไหมมันจะได้รับค่า EVS ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ตัวนั้นๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมก็แนะนำให้ลองเปิด Google ดูนะครับว่าตีตัวอะไรได้ EVS ค่าอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกใน NeoCraft นะครับสำหรับใน NeoCraft นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถมาที่ Poke Training เลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่พนักงานคนนี้นะครับ เป็นพนักงาน Warp EVS นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ search ค่าต่างๆในโปเกมอนที่แบบสมมุติตัวเนี้ยต้องการจะเล่นสายไหนอะไรยังไงเนี่ยให้เพื่อนๆลอง search Google แล้วก็ตามด้วยคำว่า move set build เลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ในเว็บเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยควรอัพค่า EVS อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับค่า EVS เนี่ยเพื่อนๆก็มาดูได้เลยนะครับสมมุติเราจะเพิ่มเฉพาะด้านเช่นค่า Special Attack นะครับค่า Special Attack เนี่ยเพื่อนๆก็พอวาร์ปมาใช่ไหมเพื่อนๆก็จะมาดูว่าดูตรงป้ายเลยครับ มันจะเขียนว่า EVS Special APK มันเขียนผิดนะครับ ความจริงมันต้อง ATK นะครับแล้วก็เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาที่เทรนเนอร์เลยครับ แล้วก็โยนโปเกบอลแล้วก็ตีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะ มันจะขึ้นเป็นตัวนี้ใช่ไหม แล้วพอเราตีไปเรื่อยๆ เราจะเอาโปเกมอนของเราเนี่ยมาตี พอเรากำจัดเทรนเนอร์ใช่ไหมครับ เราก็ลองเช็ค EVS ของเราดู มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มิวทูของผมเนี่ย EVS มันตันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะมาเก็บ EVS เร็วๆนะครับ มันจะมีไอเทมชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บ EVS ได้ไวขึ้นนะครับ หรือเปรียบเสมือนว่าแบบถ้าเราใส่ที่โปเกมอนแล้วเนี่ย EVS เนี่ยแทบจะคูณ 2 เลยนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าแบบมันจะทำให้ EVS ของเพื่อนๆเนี่ยเต็มที่ 252 เนี่ยเต็มไวมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันคือ Macho Base นะครับ หรือว่าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยวิธีการใช้ไอเทมชิ้นนี้มันก็แค่ไหนครับ หยิบใส่โปเกมอนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เอาโปเกมอนตัวที่เพื่อนๆจะไปฟาร์ม EVS เนี่ยเอามาสู้ได้เลยครับ พอเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่า EVS เนี่ยมันจะเต็มเร็วมากๆเลยนะครับแป๊บๆเดียวก็เต็มแล้วครับค่า stat หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ EVS ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปคำสั่งต่อไปนะครับคือ check spawn mega boss นะครับ check spawn mega boss นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโปเกมอน World ดูก่อน check spawn mega boss เนี่ยเปรียบเสมือนว่า เอาไว้ดูเวลาว่า Mega Boss เนี่ยใน biome เนี้ยมีตัวอะไรบ้างที่จะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ check spawn mega boss แล้วก็พิมพ์ไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอ๋อตอนนี้คำสั่ง check spawn mega boss มาแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะ มันก็จะบอกว่า Mega Boss เนี่ยที่จะเกิดรอบๆตัวเราใน biome เนี้ยมันจะเกิดในอีก 13 นาทีนะครับ แล้วก็โอกาสเกิดประมาณ 25%ส่วนตัวที่จะเกิดเป็น Mega Boss แถวๆเราเนี่ยก็จะมีตัวตามรายชื่อเลยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ check spawn legendary นะครับ check spawn legendary นี่เหมือน check spawn mega boss เลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่มันเช็ค legendary Pokemon นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าเช็คเวลาเทพเกิดนะครับ ก็วิธีการพิมพ์ก็เหมือนกันเลยครับ check spawn ตามด้วยคำว่า legendary นี่เพื่อนๆสามารถกด tab ได้นะครับ พิมพ์คำว่า check spawn แล้วก็กด tab เอาอะไรประมาณนี้นะ พอพิมพ์ไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเทพเนี่ยจะเกิดในอีกประมาณ 14 นาทีนะครับ แล้วก็โอกาสในการเกิด 5%นะครับ ส่วนจะเกิดเป็นตัวไหนบ้างเนี่ยก็ดูตามนี้เลยนะครับว่าใน biome ที่เรายืนอยู่เนี่ยมีตัวอะไรโอกาสเกิดเยอะสุดนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นตัวนั้นนะครับ เช่นทาปูเลเล่เนี่ย 32%ใช่ไหมครับ โอกาสที่มันจะเกิดมี 5%แล้วก็อีก 14 นาทีเนี่ยมันถึงจะเกิดนะครับมันไม่ได้เกิดเสมอไปนะครับ มันก็เกิดตามโอกาสนะครับสำหรับใครที่อยากจะดักเทพนะครับ วิธีง่ายๆในการดักเทพก็คือแค่เนี่ยเพื่อนๆมายืนนิ่งๆเลยครับ แล้วก็ทิ้งจอไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูอีกทีเนี่ย โปเกมอนเทพในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ มันจะไม่ถูก respawn นะครับ มันจะเกิดอยู่รอบๆตัวตามตัวเพื่อนๆเนี่ย ตามใน map เลยนะครับ มันจะเกิดอยู่รอบเนี้ยไม่หายไปไหนนะครับ หรือว่าก็สิ่งที่ควรระวังอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเทพเกิดเนี่ยอย่ารับ TPA ใครมั่วซั่วนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมาจับโปเกมอนเทพของคุณไปได้นะครับ ซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยยังไม่มีกฎที่จะรักษาข้อนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเจอเทพเราก็แนะนำให้จับเองนะครับ แล้วว่าใคร TPA มาเนี่ยก็ห้ามรับเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนของตัวเองนะ หรือว่าถ้าจะรับก็ เลือกให้ถูกคนนะครับแล้วค่อยกดรับนะครับ แล้วก็มาถึงที่คำสั่งสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง PI นะครับ หรือว่ามันคือการ convert Pokemon to item นะครับ เรียกอย่างหนึ่งแบบว่าประมาณว่าเราทำโปเกมอนของเราเนี่ยให้กลายเป็นไอเทมนะครับ วิธีการทำก็คือทับ PI นะครับทับ PI เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น status โปเกมอนแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกมันว่าคลิกซ้ายเพื่อโชว์ status เราสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อโชว์ status ตรงนี้ได้นะครับ คนที่อยู่ในเซิร์ฟก็เมื่อเวลาเอาเมาส์มาชี้เนี่ยครับมันจะขึ้นประมาณนี้ครับแบบว่าstatus โปเกมอนเราเนี่ยมีอะไรบ้างเปรียบเสมือนว่าแบบประมาณว่าเราอยากอวดโปเกมอนมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับเอาไว้อวดโปเกมอน ส่วนทับ PI อีกอันหนึ่งคือการคลิกขวาครับ คลิกขวาเนี่ยเป็นการทำให้โปเกมอนกลายเป็นไอเทมนะครับ ซึ่งเราทำเป็นไอเทมทำไม เราต้องทำเป็นไอเทมเพราะว่าเอาไว้ลงขายในตลาดโลกนะครับ ก่อนที่เราจะลงขายโปเกมอนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำให้โปเกมอนเนี่ยกลายเป็นไอเทมก่อนนะครับ จึงจะสามารถลงขายในตลาดโลกได้นะครับ วิธีการขายในตลาดโลกก็พิมพ์ทับ AH นะครับ ใน AH เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีหลายตัวเลย ซึ่งเวลาโปเกมอนเนี่ยเขาขายกันอ่ะมันจะอยู่ใน AH ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นี่ เราสามารถเวลาเรากดซื้อมาใช่ไหมครับ เราก็จะได้โปเกมอนเนี่ยเป็นไอเทมแบบนี้นะครับ แล้วก็ถือไอเทมแล้วก็กดคลิกขวาครับ โปเกมอนที่จากที่เป็นไอเทมอยู่มันก็จะเข้ามาอยู่ในสล็อตของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคำสั่ง PI สำหรับ 5 คำสั่งเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นกันให้สนุกนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยรอติดตามได้เลยนะครับ ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะกันนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีแจกเทพนะครับ แต่ว่าจะเป็นเทพอะไรก็รอดูนะครับเพื่อนๆ เจอกันครับ บ๊ายบาย